สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวการทานอะโวคาโดสายพันธุ์บูทแปดนะคะอ่ะบูทแปดตอนนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ ผิวก็จะ มี สีเข้มบ้างนะคะนะคะ ถ้าบีบดูก็ กดลงนิดนึงนะคะ ก็จะให้ดูว่าข้างนอกผิวเข้มอย่างเงี้ย ปาดดูแล้วข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะ สวยอยู่ไหมนะคะ ว้าวนะคะ ข้างในสีสวยนะคะ สีสวยเพราะเนื้อแข็งนะคะอ่ะเปลือกข้างนอกนะคะ ถ้าสุกก็จะแบบนี้นะคะ ขอให้ลูกค้า มั่นใจถ้าเปลือกแบบนี้ ไม่ได้แบบว่าช้ำหรืออะไรเงี้ยค่ะ ข้างในก็จะแบบนี้นะคะ ถ้ามัน ลูกค้าซื้อไปแล้วมันช้ำมันเสียอะไรก็สามารถแจ้งได้นะคะ แม่ค้าจะเคลมให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ครูยูก็จะทานเป็นมื้อเย็นกับพ่อนะคะ แล้วแต่คนจะปอกแบบไหนนะคะ ครูยูก็จะปอกแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้ว นะคะ ก็จะปอกได้เลยร่อนมากนะคะ นะคะ เปลือกร่อนมากนะคะ ก็หนึ่งลูกหนึ่งกิโลจะได้ประมาณสามลูกนะคะ เม็ด แล้วก็แกะออกแกะไม่ได้ก็แบบนี้เลยค่ะ เม็ดก็เอาไปปลูกได้นะคะ นะคะ ปอกแบบนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยตัดให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เม็ดมันเก็บไว้เพาะก็ได้นะคะ ส่วนมากครูโยก็จะเอาให้ ญาติญาติไปเพาะ อ่ะนะคะ เพื่อพอคำแล้วก็หั่นเล็กๆนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ หั่นแล้วพอคำนะคะ เสร็จแล้ววันนี้ก็จะเป็นมื้อเย็นของคุณพ่อครูอยู่ ครูอยู่ก็จะใส่นมนมจืดนะคะ นมจืดนมจืดนะคะสักครู่ นะคะวันนี้มี ที่จะใส่คือใส่นมจืดเดี๋ยวเปิดนมจืดแป๊บนึง นะคะ ก็เทนมใส่ นะคะ จริงๆจะทานเป็นอาหารเช้าก็ได้ แล้ววันนี้ได้คอนเฟลกมาก็จะใส่คอนเฟลกเข้าไปนะคะ แต่อันนี้ทานเป็นอาหารเย็นนะคะ ใส่เป็นคอนเฟลก นี่นะคะก็โรยคอนเฟลกลงไป นะคะ ตามชอบใจนะคะ แล้วแต่ใครชอบ เสร็จแล้วก็จะมีน้ำผึ้ง อันนี้น้ำผึ้งป่า อ่านะคะ ถ้าใครสนใจน้ำผึ้งก็มีนะคะ เข้ามาแล้วตอนนี้นะคะ อีกไม่กี่วันอาทิตย์หน้าก็จะ มีนะคะ มีน้ำผึ้งขายด้วยขนาด หนึ่งพัน หนึ่งพัน กรัมก็หนึ่งกิโลนะคะ ขนาด หนึ่งพัน กรัม ขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ อ่า นี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งป่า ก็ พร้อมรับประทานมื้อเย็นนะคะ ด้วยอะโวคาโดนมสดนะคะ อืม นะคะ ขอให้ทุกคนทานให้อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย